สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับวันนี้อยู่กับผมที่ร้าน 9AIR AUDIO นะครับซอยอนุชเก้าสิบแขวงประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง สาม หก นะครับ วันนี้นะครับก็ มาตั้งค่า DBX Driverack PA2 นะครับให้กับลูกค้าจังหวัดสมุทรสาครอำเภอเมืองนะครับ ลูกค้าตั้งเป็นสองทางนะครับแล้วก็ใช้สเปคลำโพงเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรกชุดที่หนึ่งถึงสามนะครับก็จะเป็นชุดที่หนึ่ง preset ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นฟังเพลง แล้วก็ที่สองคาราโอเกะที่สามงานพูดนะครับ preset ที่สี่เป็นฟังเพลง preset ที่ห้าเป็นคาราโอเกะนะครับ ก็ผมได้ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดห้า preset นะครับอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ติดตามมาจากทาง YouTube นะครับก็น่าจะติดตามมานานพอสมควรแล้วนะครับก็รู้วิธีการสั่งซื้อนะครับวิธีการ ให้จัดตั้ง preset นะครับ ก็ลูกค้าส่งสเปคเข้ามาตั้งค่านะครับเป็นสองสเปคนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบเสียงนะครับสำหรับ เสียงที่ใช้ทดสอบวันนี้ก็จะเป็นของ วงดนตรี มิเตอร์มิวสิกนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับโอเคนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับด้วยผลงานเพลงช้าๆนะครับ มาฟังกันเลยครับผม
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจังป่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดา รา ลำบากลำบนก็ จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ทำตัว ไปเป็นนักร้องที่เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา จะกลับบ้านนาก่อนชื่อเสียง เรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนนักเลง
ครับก็เอาเป็นทดสอบสั้นๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ลูกค้าสั่งเป็นรุ่น หกพันเก้าร้อย เข้ามานะครับ ตั้งค่าให้ ห้า preset นะครับ แล้วก็มีประกันขนส่งให้นะครับ แล้วก็ประกันเครื่อง หนึ่ง เดือนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ อ่าโอเคครับ วันนี้นะครับก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คของให้กับลูกค้าก่อนนะครับ จะได้จัดส่งในรอบบ่ายนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ